ใครมีเหรียญห้าบาทนะครับผม แบบนี้รับซื้อ ห้าพัน บาทครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ไปอยู่กันที่เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้คือจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่มีลูกค้าส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงเมื่อวานเลย เมื่อวานตอนบ่ายที่พี่หนุ่มเปิดไลฟ์สดนะครับ ก็ นี่เป็นห้าปีสี่สิบน่าจะเหรียญแรกในรอบปีนี้นะ อ่า คือเหรียญนี้ถ้าจำไม่ผิดปีนี้น่าจะเป็นเหรียญแรกด้วยซ้ำที่ได้เข้ามานะครับ ไม่เหรียญแรกก็ประมาณเหรียญที่สองอ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากแล้วก็ ทั้งปีนี้ยังไม่ได้เข้ามา นี่เพิ่งได้เข้ามาเมื่อวานนี่เอง ก่อน ก่อน ก่อนร้านหยุดยาวนะครับ ได้เข้ามาเมื่อวานนี่เอง ก็ ตัวนี้ ก็เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่บอกห้าปีสี่ศูนย์นะ อันนี้ดูพศก่อน อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ผลิตน้อยที่สุดในสารระบบนะครับ เหรียญห้าบาทหมุนเวียนรูปแบบใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ คือเหรียญนี้ถ้าเอาอ้างอิงจากกองกษาปณ์แล้วก็ที่บันทึกอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เหรียญนี้ผลิตออกมาแค่ หนึ่งหมื่น กับอีกหกร้อยเหรียญเท่านั้นเอง ดังนั้นคือมันผลิตน้อยมากนะครับ น้อยมากๆ แล้วก็จะมีรูปแบบของตัวแผงด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ คือผ่านใช้มา คืออันนี้ผ่านใช้มาดูรายละเอียดเหรียญหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ความคมชัดของตัวเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆ หรืออะไรเงี้ย ยังคมชัดอยู่นะ อ่ะ เส้นกระเบื้องไม่เห็น นี่ นี่ แล้วก็เลข ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เลขสี่เลขห้าไม่เหมือนกันนะ เลขสี่หัวมันจะเชิดขึ้นเงี้ย เหมือนปีสามสี่นะครับ หัวเขาจะเชิดขึ้น เชิดแล้วตั้งตรงเลย แต่ถ้าไอ้หางยาวๆเงี้ย หางยาวๆนะ แล้วมันงอไป ตรงๆยาวๆ อันนั้นไม่แท้ เหรียญนี้ต้องบอกก่อนว่าเหรียญเนี่ยมันมีคนที่แบบเขาดัดแปลงมาเพื่อที่จะเอามาขายให้กับคนที่เป็นนักสะสมหรืออะไรเงี้ย เยอะมาก แล้วส่วนใหญ่มันไม่ผ่านตาของนักสะสมส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหรือว่าแบบพวกรุ่นใหญ่คือไม่ผ่านตาเขาหรอก ทีเนี้ยเหรียญพวกเนี้ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เลยเอาไปหมุนเวียนในระบบนะครับ ดังนั้น ผมก็จะเจอบ่อยมากบางทีเหรียญเหมือนกันแล้วเขาส่งเข้ามาขายเราอะ ด้วยเหรียญที่เหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน ผมก็เลยเขาบอกว่าเขาไปเจอที่ ได้ตังทอนมาเลยก็เดาว่าไอ้เจ้าของเดิมที่เอามาขายรอบแรกอะมันไม่รู้จะเอาไปขายใครก็ไม่ได้ทีเนี้ยก็เลยเอาไปใช้ คนที่ได้ใหม่ก็เลยเฮ้ยมันมีคนรับซื้อเหรียญห้าปีสี่ศูนย์เอามาขายเลย <laughs> หรืออะไร ก็จุดอันนี้พี่หนุ่มทำคลิปไว้บ่อยมากอ่าพรุ่งนี้ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็หลักๆจุดต่างๆเนี่ยเลขห้าเลขสี่คือคุณแยกเลขสี่เลขห้าให้ออกครับ เลขสี่หัวมันจะเชิดๆขึ้นเนี่ยเหมือนปีสามสี่อ่ะ อ่าพวกจุดหรืออะไรเงี้ยเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับต่างๆ พวกอะไรเงี้ย อ่ารายละเอียดเหรียญคมชัด อันนี้ดูแท้ดูง่ายเลย คือต่อให้เหรียญมันผ่านใช้ อันนี้ก็ดูง่ายครับ แล้วก็เหรียญพศนะครับ อย่างอันนี้ผมจะอธิบายไปถึงเหรียญอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือว่าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สามสิบ หรืออะไรเงี้ย อย่างแรกเลย พศต้องชัด เหรียญเรารับซื้อที่พศ ดังนั้นพศมันควรต้องชัดนะครับ ถ้าพศไม่ชัดไม่เอา อ่ะ โอเค นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ หัวก้อยก็สลับกันปกตินะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้า อันนี้รีวิวที่เข้ามาเมื่อวานนะครับ ใครมีแบบนี้รับซื้อ ห้าพัน นะ ดูพศ ดูจุดตายอะไรให้ออกครับ เลขห้า หรืออะไรเงี้ย ถ้าใครไม่มั่นใจก็ส่งภาพเข้ามาก่อนได้ ถ้าแท้ผมรับซื้ออยู่แล้วไม่ต้องกลัว อันนี้ ที่พี่เขาส่งมาเมื่อวานก็คือได้ได้เข้ามา เนี่ย ซื้อมา โอเคนะฮะ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ ติดต่อเราได้ที่เพจนะครับ ชื่อปาหนันเฉยๆนะ ปาหนันเฉยๆครับ พิมพ์ปาหนันไปก็พอใน Facebook นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ แอดด้านหน้า อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็น ไลน์ Official แอดเขานะครับ ต้องพิมพ์แอดแล้วก็ตามด้วย P A N U N แปดแปดแปด พิมพ์ติดกันไปเลยนะฮะ ครบ พิมพ์เนี่ย ตามนี้เลย แล้วก็จะเจอเรานะครับ ในช่อง ไอ ดี ไลน์ นะ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อร้านคือ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม กับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า มี สอง เบอร์ โทรได้ตั้งแต่ประมาณ แปดโมงครึ่งถึงประมาณ ห้าโมงนะครับ ก็ กว่าคลิปนี้จะออกไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านก็จะหยุดยาวนะครับ ช่วง สิบสามถึงสิบเจ็ด เนาะ ก็ถ้าทักมาหรือว่าโทรมาแล้วไม่มีคนรับ อันนี้ ขอเราพักผ่อน <laughs> หยุดห้าวัน หยุดห้าวัน โอเคครับ ไว้ อันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปก็หลังสงกรานต์นู้นแล้วกันนะครับผม กราบสวัสดีครับ